เรื่องราวเมื่อกี้ก็ทุกคนก็เห็น teaser แล้วนะฮะก็เป็นเรื่องสืบสวนนะฮะก็พวกเราทั้งหมด 4 คนแล้วก็รวมถึงพี่ๆน้องๆที่ไม่ได้มานะฮะเราก็เป็นหน่วยสืบสวนนะฮะในเรื่องนี้นะฮะก็เป็นมีเวอร์ชันภาษาจีนด้วยนะ如果蜗牛有爱情นะฮะติ้งมั่วนะฮะเป็นซีรีส์
อืม
ของเอ๊ะไม่ใช่เขาเรียกว่านิยายของติ้งมั่วนะฮะก็เป็นนักเขียนชื่อดังนะฮะและทาง
นิยาย
ประเทศไทยเนี่ยเราก็สร้างขึ้นมาเป็นเวอร์ชันของเราเองซึ่งตัวบี้เองก็รู้สึกภูมิใจนะฮะได้เป็นตัวนำ ของเรื่องนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าบี้เองก็มีติดตาม เวอร์ชันของจีนด้วยนะฮะตอนแรกที่ติดต่อมาบี้ก็รู้สึกว่า กดดันนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นเป็นตำรวจไทยด้วยแล้วก็อีกอย่างคือบี้ภาษาไทยก็ไม่ได้แบบชัด100%อะไรขนาดนั้นแต่สุดท้ายแล้ว ก็ทำดีที่สุดแล้วก็ น่าจะออกมาได้ดีครับ
อย่าง
ทำไม
แบบครั้งนานๆไม่ค่อยรับการแสดงเรื่องนี้มันต้องน่าสนใจมากๆถึงได้แบบว่าตัดสินใจเล่น
ค่ะ ค่ะ ก็คือด้วย character เนี่ยค่ะ เมื่อหอยทากมีรักค่ะ ตัวหอยทากเองอ่ะก็คือตัววิตานางเอกของเรื่องนะคะ คือวิตาเนี่ยเขาจะมาพร้อมความเชื่องช้าและความรวดเร็ว เชื่องช้าในเรื่องของร่างกาย แต่รวดเร็วในเรื่องของการคิดวิเคราะห์เตยก็เลยมองว่าเออบทเนี้ยน่าสนใจมาก มันเหมือนต้องเล่นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ แตกต่างกัน แต่อยู่ในคนคนเดียวกันค่ะ
อืม
บวกกับว่าพอเป็น ซีรีส์ที่ทำมาจากนิยายด้วยแล้วเงี้ยแต่ก็เชื่อว่าแฟนๆนิยายหลายคนน่าจะรอติดตามอยู่ ยังไงก็ฝากเวอร์ชั่นของไทยด้วยนะคะ
ครับผมกับกิฟเองกับการเปลี่ยนบทเนอะจากก่อนหน้านี้อาจจะร้ายๆอะไรเงี้ยเรื่องนี้เป็นคนดีละเราเป็นคนสวยด้วย
ใช่ค่ะ
สวยใช่สวย
ยังไงคะ
ใช่ทราบค่ะ
มาก
ท้าทายไหมจ๊ะต้องมาเป็นคนสวยแล้วเป็นคนดี
ก็ต้องปรับจูน attitude นิดนึงเพราะตอนแรกจะออกร้ายๆแต่ว่าหลังๆปรับได้เป็นคนดี
เออ เข้าใจกันแล้ว
คนดีขึ้นเยอะเออ
เออ
เออ
ค่ะนั่นแหละค่ะ
ก็เป็นสายตาดีๆที่มอบให้กัน
เป็นสายตาดีๆที่มอบให้แก่ทุกคน
ไหนทำสายตาดีๆมอบให้แก่พี่สื่อ
เออ ไลฟ์อยู่ดี
เอ๊ะเต็งยา
ในเรื่องต้องแบบชอบผู้ชายคนเดียวกันขิงกันแค่ไหน
เออ อุ๊ย
ไม่คือจริงๆอ่ะเราพยายามถามตรงๆไปแล้วก็มีแต่เขาความเป็นหอยทากอ่ะเขาก็ไม่รู้อยู่ดีว่าไอสิ่งที่เราถามไปความหมายมันคืออะไรใช่
อืม หมายคืออะไรตัวหอยทากเองก็ไม่เข้าใจว่าความรักคืออะไรว่าเรารู้สึก
คืออะไร
เฮ้ย
ดีหรือยังหรือยังไง
เราก็ต้องมา คิดได้ด้วยตนเองกับสถานการณ์ที่เห็นก็อ๋อโอเคเราคง
เออ ต้อง
พ่ายแพ้ไป
เออ เขาไม่เลือกเรา
เขาไม่เลือกเรา
เอ๊ะแต่มีคนเลือกเราในเรื่องนี้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย ใช่หรือเปล่า
อยู่แถวนี้ไหมคะ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน
เฮ้ย
อ่ะ
เออ
อะยังไงครับคุณดิวยังไงเรื่องนี้
ก็
character
เรื่องนี้ character ของดิวก็จะมีความจากตอนแรกเขาก็เป็นคนจริงจังกับงานอย่างเดียวเขาแบบไม่รู้เรื่องอะไรจนกระทั่งมีน้องใหม่เข้ามาในกรมตำรวจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยสวยจัง
เฮ้ย
ใช่ตั้งแต่แวบแรกที่เข้ามาเลย อยากให้ทุกคนลองไปดูเรื่องนี้กันจริงๆ เพราะว่าแค่ซีนแรกตอนที่เขาเข้ามา มันสวยจริงๆนะ แล้วฉากเปิดของกิฟคือสุดยอดมาก
เขาหมายถึงใบเตยหรือเปล่ากิฟกูกิฟมีทำไมเมื่อกี้เขาหมายถึงใบเตยหรือเปล่า
เรารู้ตัวเราอยู่
เอาหมายถึงเรา
เรื่องนี้เป็นบู๊แอคชั่นด้วยต้องไปแบบซ้อมไปฝึกอะไรยังไงกันเพิ่มเติมไหม
มีครับมีซ้อมบู๊
เอาหน่วย
ประมาณนึงเลย
เอาหน่วยจริงๆมา
ใช่มาซ้อม
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องบู๊แบบว่าเตะต่อยทั่วไป หรือว่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่าค่อนข้างจริงจังแบบว่าเกี่ยวกับ
การจับปืน
ใช่ acting ของการใช้ปืนตำรวจอะไรเงี้ยครับ
การใช้อุปกรณ์
ซึ่งเหมือนบางทีเราอาจจะมาคิดเอาเองไม่ได้หรอก มันต้องมีคนที่แบบเขาเป็น professional มาสอนเราจริงๆ ซึ่งมันดีมากๆมัน
จะสมบทบาท
ใช่มันสมบทบาทมากๆอืม
อ่ะคุณบี้ค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะห้าตอนละห้าตอนละ
ห้าตอนแล้ว feedback สำหรับเท่าที่พี่เห็นอยู่ก็ feedback ค่อนข้างที่จะดีนะครับเพราะว่าคนไทยก็เริ่มดูกันเยอะละ แล้วก็ต่างชาติสำหรับบี้คือ ทางจีนและทางอินเตอร์เนี่ย on air แล้วก็ feedback ดีครับสำหรับบี้ที่ได้ feedback มาก็ดีใจมากๆครับเพราะตอนแรกเราก็ลุ้นอยู่ ว่าเรื่องนี้จะออกมาเป็นประมาณไหน แต่พอดู teaser แล้วแล้วก็เราเองก็ดูผมเป็น VIP ด้วยผมดูถึง 10 ตอนแล้ว แล้วผมคิดว่า อีก 10 ตอนน่าจะเข้มข้นกว่า
อืม
แล้วอย่างของจีนเขาว่าไงบ้างคือด้วยความเป็นรีเมคจากจีนด้วยเราเว้นห่างกัน6-7 ปีพี่บี feedback ชาวจีนเขาว่าไงบ้าง
Feedback มาดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้จัดหลาย ๆ คนที่ผมรู้จักแล้วเขาก็มีทักมาหาผมว่าเฮ้ยเรื่องนี้ถ่ายออกมาได้ดี พอสมควรนะ แล้วก็ เป็น production ของไทยด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเออต่อไปเขาต้องมาถ่ายละครที่เมืองไทยบ้างแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย
เลิศเกิน
จะมีโอกาสแบบได้ไปแบบแฟนมุตตรง meeting ที่นู่นเลย
ก็มีแผนนะบี้เองก็มีคุยกับ partner ว่า แล้วก็มีคุยกับผู้จัดด้วย ถ้าสมมติว่า จะจัด fan meet ที่จีนฮ่องกงหรือว่าที่อินโดบี้ก็มีคุยคร่าวๆนะ แต่ว่าขอเป็นผู้จัด
เราโซโล่ได้แล้วเราพูดภาษาจีนได้อยู่แล้วด้วย
ใช่แล้วก็ไปลองไปเที่ยวกัน ไปเที่ยวด้วยจัด fan meet ด้วย
ได้ไหมคะ
ฝากแฟนๆนะฮะซื้อตั๋วเยอะๆครับผม
อ้าวนี่สรุปจัดหรือยังไม่จัดหรือจัดยังหรือขายตั๋วยังหรือยังไงเผื่อไว้ก่อน
เผื่อไว้ก่อน
ฝาก
ฝากแฟนๆติดตาม
ที่เหลือว่าแบบมันจะว้าวมันจะเซอร์ไพรส์มันจะแบบ กว่านี้ยังไง
ค่ะ ก็สำหรับ如果我女友爱情นะคะ
เอ้ย
มาแล้ว เมื่อกี้เลยพี่บี้ขอบคุณมากค่ะที่สอนหนู
ยอด ดีมาก สุดยอด
เออ
ได้ค่ะยังไงก็ฝาก如果蜗牛有爱情ด้วยนะคะ
เออ เออ
สำหรับ EP ต่อๆไปเนี่ยรับรองว่าคดีของเราเข้มข้นขึ้นแน่นอน
ครับ
มีปมให้เราได้ติดตามชมอย่างแน่นอนนะคะฝากด้วย
ใช่เพราะว่าจริงๆคดีหลายๆคดีที่อยู่ในเรื่องของเราเนี่ยมันมีความเป็นวัฒนธรรมไทยด้วยแล้วก็มันมีบางคดีเนี่ย
อืม ใช่
คล้ายๆกับปัจจุบันนะสังคมที่มีอยู่ตอนนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันผมว่ามันน่าสนใจมากๆนะใครที่ดูข่าวติดตามข่าวอยู่ก็อย่าลืมไปติดตามซีรีส์ของเราด้วยฮะ
อ่า ค่ะ อืม
คุณบี้เชิญชวนเป็นภาษาจีนได้ไหมคะเผื่อแฟนๆเขาได้ยินเสียงเราตรงนี้
จ้ะ โอเค OK，好，大家好，我是徐志贤，他是白德，他是 Gift，他是 Dew。我们今天在做《如果蜗牛爱情》的泰国版的宣传。那现在在 VTV 已经播到第5集，如果是 VIP 的话，可以看到第10集。所以接下来的10集、20集是完结篇，希望大家可以多多关照，然后多多 follow 看我们的剧，因为这部剧我们真的每个人都非常的用心，所以我希望大家能够多多支持我们，谢谢大家。
โอ้ฝากได้ดีมากเลย
เย้
เท่มาก
ชื่อไทยดีมาก
ดีไหม
เท่มาก
โอ้ย
เท่มาก
เป็นการฝากที่ดีมาก
เยี่ยม
ฝากแบบ
ดีไหม
มา
ภูมิใจ
ก
ฝากดีปะ
สุดๆ
ฝากดีสุดๆถ่ายรูปเลย
ดี ความหมายดีมาก
ลาบแปลหน่อยลาบ
ฝากติดตามเรื่องหอยทากเมื่อเธอรักด้วยที่
ลาก
ไม่ได้
หอยทากเมื่อเธอรัก
ได้
หอยทากมันจะรักแล้ว
โอ้ย
ยอม
เออ